สวัสดีค่ะ มาส่อง ไอ จี ลิซ่ากับภาพสวยๆพร้อมอัปเดตความฮอตปังไม่หยุดยอด follow ทะลุ สามสิบเก้า ล้าน
ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store ค่ะ
ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่ยอด follow อินสตาแกรมทะลุ สามสิบเก้า ล้านเป็นที่เรียบร้อยตอนเช้ามืดที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา อินสตาแกรมเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าเซเลบคนดังทั้งหลายค่ะ ก็ต่างใช้ช่องทางนี้เพื่อให้แฟนคลับได้ติดตามสื่อสารเข้าถึงได้มากขึ้น และแน่นอนว่ายอด follow นั้นก็คือการการันตีถึงความปังกระแสนิยม อิทธิพลของเหล่าเซเลบคนดังได้เป็นอย่างดี ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ แอดก็จะพาเพื่อนๆมาส่องความปังกระแสความฮอตร้อนแรงของน้องลิซ่าที่ยังพุ่งแบบฉุดไม่อยู่ กับยอดผู้ติดตามทะลุ สามสิบเก้า ล้านในเช้าวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบ ยังคงยืนหนึ่งไอดอลศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในไทยและเกาหลี อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของเอเชีย ซึ่งใช้เวลานับตั้งแต่เริ่มเปิด account ไป สอง ปี สอง เดือน ยี่สิบเจ็ด วันเท่านั้น จาก ห้าร้อยแปดสิบสี่ โพสต์ โอ้โห เรียกได้ว่าปังมาก ยอด follow ขึ้นเร็วมากแม่เฉลี่ยวันละ สี่หมื่น กว่าคนเลยทีเดียว แอดก็ขอแสดงความยินดีกับความปังนี้ด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพสวยๆที่น้องโพสต์ไว้ล่าสุดใน ไอ จี กับกระเป๋าไซส์ small รุ่น Celine สิบหก กับสายสะพายแบบใหม่ รอยยิ้มฟินๆพร้อมอีโมจิลิง หลังยอด follow ทะลุ สามสิบเก้า ล้าน ปิดท้ายด้วยเจ้าแมวอ้วนกับข้อความหมิงหมิง and เจน ไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอย่างไร เพื่อนๆคนไหนรู้ก็เข้ามาบอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องกันด้วย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ